สวัสดีค่ะ เมื่อวานฉันมาจากบิ๊กซี แล้วก็ตอนแรกกะว่าจะไปซื้อกล่องข้าว แต่ว่าไปเห็นขวดน้ำนี้ว่ามันสวยก็เลยขอแม่ซื้อเลย อันนี้ เอ่อ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ถ้าเท่ากับเงินเขมรก็ประมาณ สองหมื่น เรียล ถ้าจะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ มันแตน นี่ค่ะ นี่ ขวดน้ำ นะ เดี๋ยวเราขอเปิดดูกระดาษข้างในหน่อย นี่ปลอดภัยใช้กับน้ำร้อนได้ถึงหนึ่งร้อยองศา ใส่น้ำได้หนึ่งหกถึงหกร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใช้วัตถุดิบไม่มีสารก่อมะเร็ง อันนี้ใช้ดีนะคะนี่ น้ำไม่รั่วซึม นี่น่าจะมาจากตรงนี้เพราะมันเป็นยาง ทำให้มัน ไหลออกข้างนอก นี่ ตรงนี้มันเป็นปุ่มเกิดปุ่มเปิดนะคะ แต่ถ้าบางคนสงสัยว่าใส่ตรงนี้ไว้ทำไม เป็นที่ล็อกค่ะ แล้วก็เอานี้ลงมา แล้วกดตรงนี้ มันก็เปิดได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นยาง นี่ มันไม่ทำให้น้ำมันไหล นี่นะคะ อันนี้เป็นรุ่นของ Super Lock Super Lock ค่ะ ทำมาจากพลาสติกค่ะนี่ ไม่ใช่แก้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ตามดู คลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ